สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website ออร์แกนิคฟาร์มไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับวันนี้ก็จะพามาดูถัง สามพัน ลิตรที่ผมปั่นน้ำขึ้นไปว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับว่าน้ำ สามพัน ลิตรเนี่ยน้ำมันจะแรงขนาดไหนครับเดี๋ยวพามาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงว่าแล้วไปกันเลยครับ let's go นี่ก็เป็นถัง สามพัน ลิตรซึ่งผมได้ทำคลิปที่แล้วนะครับก็คือเอาถังขึ้นไปแล้วก็ลองเปิดน้ำให้ดูทีนี้ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปเก่าๆครับบริเวณนี้มันก็จะ แห้งนะครับมันจะยังไม่มีหญ้าแบบนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานเมื่อก่อนครับฝนตกทีนี้หญ้าก็เลย ขึ้นรก เนี่ยครับนี่ก็คือถัง สามพัน ลิตรครับก็จะมีวาล์วเพื่อกันน้ำไหลกลับครับบริเวณนั้นเราก็จะปั่นน้ำขึ้นมาแล้วก็มา ขึ้นมาที่ถัง สามพัน ลิตรเดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆครับก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยวพาไปดูตัววาล์วน้ำนะครับว่าน้ำมันจะมีความแรงมากน้อยขนาดไหนแล้วมันจะสามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าสมมุติว่าเราปลูกผักเราปลูกพืชหรือว่าเรานำน้ำขึ้นมาใช้นี่น้ำจะมีความแรงเท่าไหร่นะครับว่าแล้วไปดูกันเลยครับ จากตัวนู้นนะครับที่ผมเดินมาก็จะมาที่ตัววาล์วน้ำตรงนี้ครับตอนนี้บริเวณนี้ครับผมก็ปลูกแตงโมอยู่เดี๋ยวอีกสักพักนี่ผมจะ ทำการปรับปรุงบริเวณนี้เตรียมพื้นที่ในการปลูกผักครับเพราะฉะนั้นแล้วบริเวณน้ำนะครับเราจะปั่นมาจาก ห้วยแล้วก็มาเก็บไว้ในถังครับแล้วเราจะปล่อยลงมาบริเวณก๊อก ที่เราจะรดน้ำพืชผักในตอนเช้าครับเราก็จะมีวาล์วสำหรับ ปิดเปิดครับเดี๋ยวตอนนี้ลองมาดูว่าน้ำมันจะแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดู อืม มาแล้วครับ ตอนนี้ น้ำเนี่ยมัน ไม่เต็มถังนะครับประมาณครึ่งถังถ้าเต็มถังผมลองเปิดดู เมื่อวันก่อนครับก็คือเขาจะพุ่งออกไปไกลมากครับตอนนี้น้ำประมาณครึ่งถังก็สามารถที่จะปล่อยไปใส่สปริงเกอร์ครับสปริงเกอร์หัวเล็กเนี่ยเราสามารถ ใช้น้ำขนาดนี้ดันให้สปริงเกอร์หมุนได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราเปิดนะครับเตรียมที่จะปลูกหรือว่าเราจะสปริงเกอร์ ใส่แตงโมก็ได้ครับเราก็เตรียมท่อแล้วก็ลากไปครับแล้วเราก็เตรียมสปริงเกอร์เพื่อให้มันรดบริเวณพื้นที่ที่เราต้องการครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะค่อย แล้วก็พาเดินดูอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้ก็เป็น จุดที่ต่อวาล์วให้นะครับต่อวาล์วไว้เราก็สามารถ ลากสายเป็นท่อ พี วี ซี ลงไปหรือว่าเป็นสายยางลงไปได้ครับแล้วแต่ว่า ที่ของเพื่อนๆบริเวณที่ดินครับจะเป็นยังไงก็ให้บริหารจัดการเรื่องน้ำให้มันจบครับถ้าเราต้องการจะปลูกพืชผักในตอนหน้าแล้งตอนนี้ก็เป็นวาล์วอีกตัวหนึ่งครับตอนนี้เราสามารถที่จะปลูกพืชผักหรือว่าจะต่อสปริงเกอร์หรือจะต่อท่อน้ำครับลงไปบริเวณแปลงด้านล่างของเราได้แล้วก็ข้อต่อครับเราก็สามารถตัดออกเพื่อที่จะต่อท่อนี่ไปอีกครับให้ไปตรงมุมนู้นแล้วก็จะสามารถลากสายน้ำหรือว่าต่อสายน้ำลงไปได้ในบริเวณนี้ครับในบริเวณที่มือผมชี้อยู่ครับ ทีนี้ครับเราลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราต่อใส่สปริงเกอร์เนี่ย น้ำมันจะมีความแรงมากน้อยขนาดไหนสมมติว่าเราจะปลูกผักใช่ไหมครับเราต่อท่อขึ้นไปที่ถัง สามพัน ลิตรหรือหรือถ้าเพื่อนๆมีถัง หนึ่งพัน ลิตรก็ได้นะครับ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยก็ต่อขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นท่อลงมา แล้วก็ต่อไปที่ตัวสายเมนครับสายเมนแล้วก็ต่อเข้าท่อย่อยที่ สปริงเกอร์ก็สามารถทำได้ครับเดี๋ยวจะพามาดูตัวสปริงเกอร์ครับว่ามันจะสามารถรดพืชผักของเราได้ไหมสมมุติว่าตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองเปิดนะครับตัว ท่อที่ลองต่อไปที่ตัวแปลงผักครับ สังเกตว่า ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับตอนนี้ ฝนตกครับเมื่อคืนฝนก็ตกสังเกตว่าตอนนี้ เลอะเทอะมากครับ อ่ะต่อไปที่ท่อนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูว่า น้ำ ในถัง สามพัน ลิตรที่เหลืออยู่ประมาณครึ่งนึงเนี่ย มันจะสามารถรดพืชผักได้ไหมว่าแล้วไปดูกันเลยครับ เมื่อกี้ก็เปิดท่อครับ ไป ต่อท่อมาเผอิญว่าท่อมันหลุดครับอย่างที่เห็นในภาพครับ ตรงนี้ นี่ครับ สังเกตว่าจะมี น้ำ เหนื่อยมากนะครับ ท่อหลุดครับ หลังจากที่เราเปิดท่อมาแล้วนะครับตรงนี้ก็ เราก็ยังไม่ได้ต่อให้มัน มันอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าเราอาจจะมีการเคลื่อนย้ายบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดดู น้ำน้ำมีความแรงมากน้อยเท่าไหร่ครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดตัว สปริงเกอร์ดูนะครับว่าสปริงเกอร์มันจะทำงานยังไงไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังกังวลว่าท่อมันจะหลุดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะรีบพูดแล้วก็รีบสรุปให้ฟังนะครับตอนนี้ก็เป็นแปลงผักที่ ทำจำลองไว้นะครับ ก็สังเกตว่าตัวสปริงเกอร์ครับทั้งสามตัว ก็จะ ทำงาน ทีนี้ เวลาเราเดินตัวสปริงเกอร์ครับเราก็เดินเข้ากลางร่องของแปลงผักทั้งสองเราจะทำเป็นคู่ครับเราก็เดินเข้าคู่เลย ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นตัวพืชที่เราปลูกไว้นะครับนั่นก็คือหญ้าครับ <laughs> มันมาเองตามธรรมชาติครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแปลง หอมแบ่งนะครับแล้วก็เป็นผักบุ้งเล็กๆน้อยๆตอนนี้ทั้งสามตัวก็ทำงานแล้วครับอ่าตอนนี้ พื้นที่ว่างๆที่เพื่อนๆเห็นเป็นแตงโมอายุประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสัก ระยะนี่มันน่าจะคลุมเต็มพื้นที่ละตรงนี้ อ่ะตอนนี้เรามาดูตัวสปริงเกอร์ของเราดีกว่าเราก็จะเปิดประมาณ เช้าประมาณยี่สิบนาทีครับเพื่อให้บริเวณพื้นที่นี่มันชุ่มน้ำ แล้วก็ ตอนเย็น เราก็เปิดประมาณอีกยี่สิบนาทีครับแล้วแต่ว่าพืชชนิดนั้นจะชอบน้ำหรือไม่ชอบครับอ่านี้ดูทีละตัวครับตอนนี้อ่ะตรงนี้ก็เป็นสปริงเกอร์ครับตัวที่เราปล่อยมาจาก ถังสามลิตรนะครับเดี๋ยวดูว่ามันอยู่ไกลกันขนาดไหนครับอ่ะ สปริงเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ถังอยู่ตรงไหนเอ่ยนู่นครับ ไกลมากครับตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ โดยวันนี้นะครับก็มาพ่นอาหารจานด่วนให้กับแตงโมนะครับแล้วก็พวก น้ำหมักไล่แมลงต่างๆให้กับแตงโมโดยที่ตอนนี้ครับฝนตกแรงมากครับสังเกตว่าด้านหลังของผมเนี่ยฝนตกใส่แตงโม ก็ล้มพับไปเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ เขาก็ล้มพับล้มพับไปทีเดียวครับเนี่ยครับ ตรงนี้ แมลงเต่าแตงก็มีบ้างนะครับตามธรรมชาติของมัน อ๋อนี่ไม่ใช่ครับอ่ะนี่ครับแตงโมเดี๋ยวมาดูร่องนี้ครับนี่ น้ำมาครับแรงมากตรงข้างบนตรงนู้นครับเป็นสันเนินแล้วตรงนี้จะเป็นด้านล่างครับน้ำเขาก็จะไหลลงมา ก็ นี่ครับที่ได้รับผลกระทบ ก็ถือว่า ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ โดยรวม เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจการปลูกแตงโมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น playlist ไว้หลังจากจบคลิปนี้นะครับเพราะว่าวันนี้พามาดูถังถ้าสนใจการปลูกแตงโมผมจะ พาปลูกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตจนถึงการดูแล้วก็การทำตลาดนะครับถ้าสนใจก็สามารถดูได้ที่คลิปนี้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ นอกจากน้ำในถัง สามพัน ลิตรที่เรานำมาใช้กับการเกษตรครับเรายังสามารถปั่นน้ำขึ้นถังเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับเช่นเราจะอาจจะปั่นเข้าห้องน้ำแล้วก็ใช้ล้างถ้วยล้างชามอย่างนี้ครับก็สามารถใช้ได้ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องใช้น้ำจริงๆอ่ะให้วิ่งไปปั่นน้ำจากสระจากห้วยขึ้นมามันก็จะไม่ทันใช่ไหมครับเราก็ต้องเตรียมน้ำสำรองไว้ที่ถังครับแล้วแต่เพื่อนๆจะมีถัง หนึ่งพัน ลิตร สองพัน ลิตร สามพัน ลิตรก็สามารถใช้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการพามาทัวร์ดูถัง สามพัน ลิตรว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างมันทำได้มากกว่าที่เราคิดนะครับเพราะว่าน้ำ สามพัน ลิตรนี่เยอะมากถ้าเกิดว่าเราใช้รถน้ำเนี่ยก็ได้ทั้งแปลงครับใน เวลาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับโอเคครับวันนี้ก็อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรครับและอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปพร้อมกับถังครับมืดๆนี่แหละครับบ๊ายบาย